ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะคะ ก็ถือว่าเป็นเช้าวันที่ 15 เมษา แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าขนมปังของเราเนี่ยมันจะนุ่มกี่วันนะ อันที่เป็นกลมๆนะคะ ก็คงจะหมดก่อน หรืออันนี้จะหมดก่อนเราก็ไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทุกๆวันนะคะ ว่ามันจะนุ่มกี่วันนะ ทดสอบกันเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นวันพฤหัสนะคะ เช้าวันพฤหัสหลังเที่ยงคืน ก็คือคืนวันพุธแล้วก็เช้าวันพฤหัสนั่นแหละ อันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 12 เมษายนนะคะ แล้วก็นี่นะคะ คือขนมปังที่ทดลองเอาไว้ว่ามันจะอยู่นุ่มนานแค่ไหน นี่คือราที่ขึ้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือราจริงๆแล้วเวลาจับก็ต้องระวังเราจะไม่หายใจเอาราเข้าไปนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันนุ่มจริงหรือเปล่า ราขึ้นแล้วยังนุ่มหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใส่สารเสริมใดๆ ไม่มีสารกันบูดอะไรเลยนะคะ เห็นชัดไหมคะ รานี่อันตรายนะคะ ทานไม่ได้นะ ไม่ควรเล่นนะคะ ไม่ควรทำ ไม่ควรทดลองทำเองที่บ้านนะคะ อันตรายค่ะ นี่ดูเนื้อนะคะ เดี๋ยวครูก็จะเอาไปทิ้งนะคะ ให้นกยังไม่ได้เลยค่ะ อันตราย นี่นะคะ ดูความนุ่ม ยังนุ่มอยู่ นี้ผ่านมาหลายวันมากแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ยังมีเยื่อใย ยังฉีกได้เป็นเยื่อใยอยู่เลย ถึงราขึ้นนะคะ หลายวันแล้วประมาณ 8 วันแล้วนะคะ ก็ยังนุ่มอยู่ ดูเนื้อก็ยังฟูนะคะ ยังไม่แน่นนะ ถือว่าผ่านนะคะ ถ้าครูจอยการันตี confirm ว่าสูตรมันนุ่มจริงนะคะ นุ่มนานหลายวันจริงก็คือจริง ครูไม่จกตาแน่นอน เห็นไหมคะ การันตีด้วยว่าคือราขึ้นจริงจัง ถ้าไม่นานจริงรามันต้องไม่ขึ้นนะคะ นี่คือเห็นชัดไหม ห้ามทำเองนะคะ ไม่แนะนำนะ อันตรายนะคะ รามันเข้าไปทางเดินหายใจนะ นี่นะคะดู ให้ดูเนื้อนะคะ ยังฟูเบาอยู่เลย ฉีกก็ได้ เนื้อไม่หยาบนะคะ เนื้อยังมีความชื้นชุ่มชื้นแล้วก็มีความเป็นเยื่อใยฟูเบา อาจจะไม่ได้นุ่ม 100% เหมือนตอนอบออกจากเตาใหม่ๆวันแรก ความนุ่มก็ลดลง แต่ว่าความนุ่มก็คือความฟูเนี่ยยังอยู่ได้ถึง จริงๆแล้วน่าจะอยู่ได้10กว่าวันแหละความนุ่มอ่ะ เพราะว่าวันนี้เข้าวันที่8แล้วอ่ะเขายังนุ่มฟูอยู่เลย ความชื้นเขาก็ยังเหลืออยู่เยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูอันนี้กัน คือทำพร้อมกันแหละ แต่ว่าขึ้นรูปต่างกันนะคะ นี่นะ เชื้อราอันตรายนะคะ อย่าเล่นนะคะ นี่คือเป็นการทดลองที่ครูทดลองนะคะ นี่นะคะ ฉีกมาเนื้อก็ยังมีความฟูนะคะ ยังมีความฟูเบา เนื้อไม่แห้งนะคะ นุ่มจนราขึ้นขนาดนี้เลยนะคะ วันที่8แล้ว อันนี้อยู่ได้เป็น10กว่าวันเลยนะ ถ้าความนุ่มนะคะ แต่มันกินไม่ได้หรอก เราแค่เช็คทดลองเรื่องความนุ่มเฉยๆ นี่เต็มเลยดูเนื้อมันนะ ฉีกให้ดูเนื้อนะคะ ราแท้ 100% นะคะ <laughs> ดูเนื้อนะคะ ดูเนื้อของวันที่8 ถึงจะมีราขึ้นแต่ความฟู ความเบาก็ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ได้อีก แต่ทานไม่ได้แล้ว ยังมีการสปริงตัวได้ดีอยู่เลยนะคะ สังเกตดูนะ เนื้อเขาจะยังฟูเบาอยู่ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะต้องเอาไปทิ้งนะคะ <laughs> จบการทดลองนะคะ จบการทดลองความนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่า สรุปได้ว่า สูตรนี้นุ่มได้นานนะคะ หลายวันมาก ได้นานเป็น10กว่าวันแหละ ถ้าไม่มาฉีกเล่นนะคะ แต่อันนี้คือรามันขึ้นเยอะแล้ว ต้องเอาไปทิ้งนะ ไม่อยากทิ้งไว้ ในบ้านหลายวัน ทีนี้ สูตรนี้เนี่ยผ่านนะคะ ใช้ได้จริง ทดลองมาหลายรอบแล้ว ไม่มีสารเสริมใดๆ ปลอดภัยจากสารเสริม 100% ไม่มีสารกันบูด ราแท้ๆ 100% นะคะ โอเค ครั้งหน้าจะมาทดลองอะไรใหม่ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ